สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะยังเข้าสู่ช่อง Armjelly กันอีกแล้วนะจ๊ะอยู่กับพี่อาร์มคนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคุณสวยขึ้นนะคะ โอ้ยค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม PLANT VS Zombie นะคะ ก็คือเป็นเกม พืชยิงซอมบี้นะคะ ก็เป็นเกมที่เก่าแล้วนะคะอันนี้เป็นเวอร์ชันภาค1นะคะ มันก็จะมีภาค2ด้วยนะคะ ก่อนเราจะมาเล่นภาค1กันก่อนเลยเนาะแล้วภาค1จบแล้วก็จะเป็นภาค2นะคะ เล่นไปตาม แต่ละ EP นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะคะ กด sub ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย โอเค เราจะมาเริ่มด่านหนึ่งใหม่นะคะ เพราะว่าพี่อาร์มเคยเล่นไปก่อนแล้ว โอเค แต่ละซอมบี้ นี่นะคะ step แรกนะจ๊ะ เริ่มนะคะอีเลเวล1ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เก็บทางมันเรียกว่าอะไรนะ เก็บดวงอาทิตย์นะคะ
The zombies are coming.
หรือจะเป็นเงินก็ได้ แต่พี่อาร์มชอบเรียกว่าเป็นเงินมากกว่า
Brain.
เก็บเงินค่ะ เก็บเงิน ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงเกมจะดังไปหรือเปล่านะ แต่ก็แบบ คงไม่เป็นไรหรอก
Brains.
ยิงมันค่ะลูก เลเวลหนึ่งก็จะ basic นะคะ ก็จะไม่มีอะไรยากนะคะเลเวลแรกนะคะ นะคะเลยนะ จะบอกให้ เป็นไรวะ <laughs> ยิงมัน หัวหลุดเลยค่ะ ยิงมัน ยิงมัน โอ้เย้ ก็คือเล่นผ่านไปแล้ว แต่ยังกลับมาเล่นใหม่ โอเคค่ะทุกคนมาต่อกันเลยนะคะเรื่องกี้อ่ะคือลืมปิดเน็ต ก็คือแบบโฆษณาเกมอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาเต็มเลย มาจ้า ทางตะวันนะคะ เลเวล2นะคะ ก็ไม่ยากมากค่ะ โอ้ยเสียงเพลงคือเสียงเพลงเกมคือแบบคิดถึงมาก เป็นเกมในวัยเด็กของใครหลายคนนะคะ ดูได้เลยค่ะ อายุนะคะ โอ้ยมาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว
Are coming.
ยิงมันอ้าวมันมาข้างบนเหรอนึกว่ามาข้างล่าง โอเคไม่ต้องกลัวค่ะเลเวลแรกไม่ยากนะเลเวล2ไม่ยากมากนะคะ ก็พอได้นะคะพอได้นะคะแต่พอหลังๆมาก็จะแบบ ยากมาก
Brains.
มาเลยมาเลยฉันไม่กลัวหรอกมาเลย เงินไม่พอ ดวงอาทิตย์โอเค จะถึงธงแดงแล้วค่ะ ซอมบี้กำลังจะถึงธงแดงแล้วค่ะ มันก็จะมากันเป็นขโยงนะคะ มายิงมาเลยค่ะ ยิงเลย ยิงมันให้หัวหลุดเลย นะโอ้มาแล้วทุกคน ซอมบี้ล็อตใหญ่กำลังมา มันบุกมาแล้ว เราพืชต้องปกป้องเจ้านายของเราไม่ให้โดนกินสมอง นะคะทุกคน
Brains.
เราพืชก็ต้องปกป้องมนุษย์นะ โอเคชนะแล้วแหละทุกคน basic basic ค่ะ ได้เงินจ้า เงินก็สามารถเอาไปซื้อพวกมินิเกมของต่างๆก็ได้อ่ะ อะไรเนี่ย โอเคค่ะมาต่อกันที่เลเวล3นะจ๊ะ เลย เดี๋ยวเราจะเล่นให้ถึงเลเวล8เลยนะคะถึงตอนที่เล่นเอาไว้เลยนะคะเป็น ก็คือเล่นเร็วเล่นผ่านแล้วแหละแต่ก็อยากจะเล่นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าจะทำคลิปลงนะคะ
The zombies
โอเคนี่คือเลเวล3นะคะทุกคน
Brains.
มาแล้ว รอสักครู่นะจ๊ะซอมบี้ ต้องการ1อาทิตย์โอเค ยิงมัน โอ้ตายสิ ตาย มันมาข้างบนแล้วอ่ะ โอเค ฉันไหวอยู่ ข้างล่างไม่มีตัวยิงเลยอ่ะ มาแล้ว อย่ากลัวไปเลยจ้ะ นี่แค่เลเวล3เอง ยัง basic อยู่นะ <laughs> ยัง easy โอ้โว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 ้ อย่าริอาจนะโอ้ตายละเมืองอีกวยมา อีซอมบี้มีกวย มันมาแล้ว อีตัวนี้ตายค่อนข้างยากนะแต่ต้องยิงต้องมี2ต้นนะถึงจะยิงมันได้ นี่หมวกมันเริ่มพังแล้ว ฟาร์มไปเลยลูก เข้ามา <gasps> ไม่ นี่แค่เลเวล3เองทุกคน easy โอเค ตึง ยิงค่ะ ยิงมันค่ะอ๋อมันกัดโอ้ยแต่อีนี่โดนกัดค่ะ อีต้นไม้โดนกัดกลายเป็นซอมบี้ต้นไม้ ยิงไปเลยค่ะ โอ้ยบอกแล้วไงว่า easy <laughs> โอ้ โอ้เอาระเบิดแม่งเลย เดี๋ยวรอมันมาก่อนนะจ๊ะ มาแล้ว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  มาเยอะๆกันมาเยอะๆมาแล้วบอมค่ะ อุ้ยบอกแล้วไงว่า easy <laughs> อ่ะต่อไปเป็นเลเวล4นะคะ นี่เลเวล4โอเคพื้นหญ้าเต็มละรอบนี้ ตัวมันฝรั่งอันนี้มานะคะ ใช่มันฝรั่งปะน่าจะใช่แหละ โอเค รอดวงอาทิตย์ค่ะ ไม่มีอะไรมาก โอ้แต่มันมาเร็วมาเร็วอ่ะ มันมาเร็วมันมาเร็ว ปัวปัว ปัว ยิงมันโลก เพื่อเจ้านายของเราเราต้องปกป้องเขาไว้ อ้าวมันมาอีกแล้วอ่ะ ยิงมัน ตึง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  เสียงเพลงไงเสียงดนตรีไง ตึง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  ตึงตึงตึง ชอบอะแกคือฉัน เล่นตั้งแต่เด็กๆเลยเกมนี้ ไหนมาตรงไหน <gasps> อีกลวยมาแล้วมีซอมบี้กลวย กลวยจราจร นี่ค่ะ ดึงถ่วงเวลาไว้นะคะ สังเกตเลยว่าถ้าซอมบี้ตัวนี้ไม่ตายมันไม่มีซอมบี้ตัวไหนเดินมาเห็นไหม นี่แหละ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ <laughs> มันมาโอ้ตายแล้วทฤษฎีฉันผิดพลาด ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย อ้าว คือวางผิด อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ อ๋อข้างบนมาแล้วว่ะ อันนี้ไปกิน อย่าริอาจนะ โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มั่งมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว อย่าริอาจอย่าริอาจ เชอรี่บอม รอก่อน มาแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้ มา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  มาเยอะมากันเยอะ จะได้บอมทีเดียว โอเค แค่นี้ค่ะทุกคน easy ตาย เรียบร้อย เย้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  เลเวล4ต่อไปก็เป็น เลเวล5นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เราก็จะได้ที่ขุดมานะคะ รอ สาธิตวิธีการใช้นะคะ ใช้ไปแล้วค่ะ อุ้ยอีด่านนี้แล้วเนี่ย เลเวล5ต้องกิ้งอีก มันฝรั่งนี้ทับลูกซอมบี้นะคะ เหมือนลูกโบลิ่งนะคะ ตึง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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยเก็บตัวนี้ไว้ดีกว่า โอ้ย ไม่เก็บแหละ ไม่แรง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ โอเค ตอนเด็กด่านนี้คือแบบยากมาก จนกว่าจะผ่าน แต่พอโตแล้วก็แบบ ก็เริ่มเข้าใจอะไรหลายอย่างขึ้นนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน มันมาแล้วทำยังไงดีล่ะ โอ้โห มาเยอะนะคะแม่ โอ้ยมาทันใจมากเลยบอม บุ้ม ไป โอ้ย ชนะแล้วแกเลเวล5คือผ่านเร็วมาก นี่ค่ะเลเวล5ผ่านมาแล้ว อ่ะต่อไปเลเวล6ค่ะ ตึงตึง เลเวล6ใช่ไหม ใช่แหละคงไม่ได้เล่นแบบว่า ข้ามเลเวลนะไม่เป็นไรหรอก คงไม่ข้ามหรอกคงมีก็ดูแล้วแหละ โอ้ย เริ่มพูดกับตัวเองแล้วเป็นไรวะเป็นไรมากไหม มันมาแล้วซอมบี้ เร็วเร็วดวงอาทิตย์ โอเคยิงมัน แค่ซอมบี้ธรรมดาไม่ต้องกลัวค่ะ
Brains.
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มังมาอีกแล้ว มีใครชอบแบบว่าเล่นเกม นี้แล้วแบบชอบตั้งเป็นแถวแบบนี้ไหม ดูเป็นตารางแบบนี้แล้วมันตั้งเป็นแถวมันก็จะดูแบบดูดีเนาะ ใช่ตอนเด็กคือจำได้ว่า คือต้องให้มันตรงทุกแถวเหมือนกันทุกแถวอ่ะถ้าไม่เหมือนก็คือเอา อันนี้มาลบออกนะ ไม่รู้ว่าหลายคนเล่นเหมือนกันหรือเปล่าก็แบบ คืออาร์มเล่นแบบนี้นะคะ
Brains.
อุ้ยซอมบี้นี่มาอีกแล้วอ่ะ ซอมบี้กรวย กรวย อย่าเข้าใจผิดนะคะกรวยจราจรนะคะทุกคน ออกเสียงไม่ชัดเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย
Brains.
โอเคทางตะวันครบแหละ ต่อไปก็อีกต้นยิงนะคะ ยิงมันลูก อุ้ยตัวนี้มา อย่าริอาจนะ โอเคครบทั้งสองแถวละ ต่อไปก็เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเพิ่มให้มันยิงได้เยอะขึ้นนะคะ มา
Brains.
มันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยตุ้ม
Brains.
โอเค จะครบแหละ <laughs> โอเค Cherry Bomb พร้อมนะลูก เดี๋ยวเก็บเงินพังๆนะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอามาเยอะก่อน บึมไปเลยค่ะ Cherry Bomb โอ้ easy อีกแล้ว ไม่คิดว่า6ใช่ปะ6แล้วก็7นะคะ เดี๋ยว7ค่ะ โอเค บอกเลยว่า easy สู้ๆ โอ้ย ตายแล้วตอนนี้มี ซอมบี้ ฝูงขโยง2นะคะธง2นะคะซอมบี้มา2รอบเป็นยกใหญ่แน่ๆนะจ๊ะ รอบนี้จะไม่ปราณีให้แกแน่ๆเลยซอมบี้ ตึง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  มาแล้วมันมาข้างล่างแล้ว ยังไม่พอ โอเค
Brains. Brains.
มาตรงนี้ใช่ไหม ขยันมาเก่งนะเนี่ยขยันมาเก่งนะเนี่ย
Brains.
เทเทเท ยิงมันเข้าไป อุ้ยข้างล่างมา โอ้ตัวนี้ดีกว่าสโรค่ะตัวแช่แข็งนะคะ คือถ้ามีตัวเขียวกับตัวสีฟ้าตัวแช่แข็งก็คือ เล่นถึงด่านหลังคาก็ชนะ บอกเลย นะจ๊ะ วิตัวนี้มาอีกแล้ว อย่าวิอาจ โอเคเร็วทานตะวันเร็วๆค่ะดวงอาทิตย์ มาแล้ว โอ้ยกดผิด มาเลย ก็มาเลยสิ นี่ชารุสโลให้หมดเลย เดี๋ยวจะเอาเชอรี่บอม ไม่ต้องแล้วแหละ เพิ่มดอกไม้ยิงดีกว่า ยิงไปยิงไป รอบสุดท้ายนะคะ ก็จะ ผ่านด่านนี้นะคะ ก็จะเป็นด่านที่8นะคะ ก็จะเท่ากับที่ของเดิมที่เราเล่นมานะคะ แล้วก็ คลิปต่อไปนะคะ ก็ EP 2 ก็จะเล่น ต่อนะคะ รอติดตามกันด้วยนะคะทุกคน โอ้ตายละ จะมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย Oh my god Oh my god จะเต็มสนามหน้าบ้านแล้วค่ะต้นไม้ กู ตูม แค่นี้ก็ชนะแล้วป้าไม่มีอะไรยากเลยนะทุกคน โอเค รอบสุดท้ายนะจ๊ะ ธงแดงรอบสุดท้ายนะจ๊ะเชอรี่บอมพร้อมลูก เดี๋ยวรอมันมาก่อน ที่ก็ชนะแหละแต่เราจะลดลงให้เร็วขึ้นนะคะเพื่อ ความรวดเร็วของวิดีโอนะคะเดี๋ยวยาวไปมันก็จะน่าเบื่อ ตายหมดเลย ยั่วมาก เค โอเคเลเวล8เห็นไหม ก็คือพี่อาร์เล่นมาเร็วถึงเลเวล8เลเวล9เลเวล4ไม่ได้เล่นโอเคที่เล่นต่อจากของเดิมค่ะ มา
Brains.
อย่าริอาจนะ
Brains.
โอเคมาแถวเดิม เพิ่งดีกว่า ปลูกทางตะวันให้เยอะจะได้เงินเยอะจะได้เก็บเกี่ยวเงินเร็วๆมาแล้ว
Brains. Brains.
Brains.
มาข้างล่างใช่ไหม ข้างบนด้วยโอ้โห ใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆ ได้ทุกคนค่ะได้ทุกคนจ้า
Brains.
โอ้ตรงนี้ไม่มีต้นยิงเลยอ่ะ ตายละ แต่ซอมบี้ธรรมดาไม่เป็นไรหรอก มา ต่อไปก็เป็นต้นน้ำแข็งนะคะ
Brains.
อุ้ย อีตัว อันนี้มามันเรียกว่าตัวอะไรนะ ซอมบี้กะละมัง ซอมบี้ถังน้ำใช่ปะเออซอมบี้ถังน้ำ ซอมบี้ถังน้ำมาแล้วแก เอานี้ไปสโรมัน อันนี้ไว้กันไว้ด้วย
Brains.
เฮ้ยโดนกินแล้วว่า เรียบร้อย โอ้ ตายพอดี
Brains.
โอเคทุกคน เสริมต้น มีต้นยิงเยอะหน่อย โอเคถึงธงแดงแล้วค่ะทุกคน เราจะชนะแล้วนะจ๊ะ ชนะแน่ๆค่ะทุกคน เพราะไม่มียากนะคะ เริ่มต้นก็แบบ basic basic easy easy กันก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เริ่มยากขึ้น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  โอ้ โอ้ มาแล้ว cherry bomb โอเค กินมัน
Brains.
โดนกินแล้ว โอ้ เย้ ในตัวยิงเลเวล2ใช่ไหมมันจะยิงได้มา2ลูก เย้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  โอเคเราก็จะเลเวล9นะคะ โอเคทุกคนชอบไหมคะสำหรับเกม PLANT VS Zombie นะคะ ก็ต้องขอลากัน EP 1 กันก่อนนะ แล้ว EP 2 เรามาเล่นต่อนะจ๊ะ โอเคลืมมาดูกันด้วยนะ โอเค สำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ